สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ BPO Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ทาง BPO Channel นะครับจะมานำเสนอตัวกล่องใส่คันตกกุ้งและคันชิงหลิวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกล่องเคสแข็งนะครับผม ซึ่งสามารถใส่คันนะครับตกกุ้งนะครับได้4คันนะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะมีสายรัดแล้วก็มีตัวล็อกคันนะครับไม่ให้เป็นรอยนะครับผมนี่นะฮะ จะใส่ วางสลับหัวท้ายนะครับถ้าเป็นตัวคันที่ด้ามใหญ่นะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็ใส่คัน Pinnacle นะครับ Air Gear Pinnacle คันตกกุ้งนะครับตัว Weight UL นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมี แถมตัวชุดเซ็ตเก็บปลายสายมาให้นะครับ14อันนะครับผมก็อยู่มาในเซ็ต จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับมีสายรัดนะครับก็สามารถพันตัวชุดตกกุ้งที่เราเซตไว้ล่วงหน้านะครับผูกไปจากบ้านได้เลยนะครับหรือว่าตกชิงหลิวนะครับผม ตัวนี้นะครับมาดูภายนอกกันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นเคสแข็งนะครับ นี่นะครับ มี3สีนะครับผมสีเทาอ่อนสีเทาเข้มแล้วก็ลายแคบรานะครับผม จะมีซิปรอบด้านนะครับเปิดออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็น หูหิ้วนะครับผมแบบนี้นะฮะถ้าเราจะหิ้ว มือเดียวนะครับหรือ นี่นะครับ ถ้าจะสะพายบ่านะครับผมก็จะมีตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ ล็อกง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับก็สะพายบ่า ปรับระดับความยาวได้นะครับผม พกพาสะดวกนะครับเคสตัวนี้นะครับ จะหุ้มตัวพลาสติกเนี่ยนะฮะฟิล์มบางๆเหมือนพวกกระเป๋าเดินทางนะครับเวลาซื้อไปเนี่ยมันจะมีรอยเป็นรอยเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ไปก่อนเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้เป็นตัวกล่องเป็นรอยนะครับมันเป็นฟิล์มนะครับแล้วก็ พอใช้ไปมันไอตัวฟิล์มเป็นรอยเยอะๆเราค่อยแกะออกนะครับก็เหมือนพวกกระเป๋าเดินทาง ที่คุณภาพสูงๆทั่วไปนะครับผมขันไอกระเป๋าเคสแข็งนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเก็บคันได้ถึง4คันนะครับความยาวถึง2เมตร4 2เมตร7ได้เลยนะครับผมพกพาสะดวกจัดเป็นเซตนะครับป้องกันคันเราเป็นรอยหรือว่าแตกหักนะครับผมแล้วก็ สามารถเก็บสิ่งของอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบได้นะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับใบละ800บาทนะครับผม800บาทเท่านั้นเองผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับก็ลองหาซื้อตามร้านค้าอุปกรณ์ทั่วไปได้เลยนะครับลองเช็คดูนะครับผมใบละ800บาทเท่านั้นเอง โอเคครับขอบคุณมากครับ